รอด้วย
อาคี หายไปไหนมา
หลงทางนะ
คนอย่างนายเนี่ยนะ จะหลงป่า
นั่นเสียคีปกตินายชำนาญป่าจะตาย
ฉันว่า เราหยุดรอพักพวกที่เหลือกันก่อนดีกว่านะคะ
ไม่ต้องหรอกครับ ผมสั่งพวกเขาไว้แล้ว ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพวกเราจะล่วงหน้าไปก่อน แล้วเดี๋ยวให้พวกนั้นตามมาทีหลังเป็นกำลังหนุน
ถ้างั้นพวกเราก็เดินทางกันต่อดีกว่าครับ เชวา ตอนนี้เราอยู่ไหนกันแล้ว
เราน่าจะใกล้ถึงจุดเริ่มต้นแล้วค่ะ
แล้วอะไรคือจุดเริ่มต้นมันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง
เสียงลม เราต้องตามหาต้นไม้ที่มีลักษณะพิเศษค่ะนั่นคือจุดเริ่มต้น
แล้วไอ้ต้นไม้ลักษณะพิเศษ มันเป็นแบบไหนล่ะครับ
เมื่อมีเสียงลม ต้นไม้ก็จะส่งเสียงร้อง
จะบ้าหรือเปล่า ต้นไม้มันจะมีเสียงได้ยังไง
เสียงนั่นหรือเปล่าเชวา
ใช่ค่ะ
เสียงมาจากทางนั้นครับ
รีบไปเร็วเร็ว นี่ไงเจอจุดเริ่มต้นแล้ว แล้วจะเอายังไงต่อเชวา
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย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 สตีเวน
แสงมรกต สตีเวนม่านทอง รีบเอามรกตออกมาเร็ว
BUGABOOINTER